สวัสดีค่ะพี่น้อง มามายายสิทอดชีสบอลพี่น้อง ทอดในหม้อไร้น้ำมันนี่ล่ะ ทอดไร้น้ำมัน ประมาณจัก 4-5 นาทีนี่ล่ะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ ของกินเล่นพี่น้อง เฮ็ดกินเล่น นี่ค่ะพี่น้อง ยายสิตั้งไฟ 180 องศาลองเบิ่ง สิใส่จัก 5 นาทีลองเบิ่งสิสุกบ่ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง 5 นาทีแล้วบ่ทันสุกปานใดค่ะ ต่ออีกจัก 5 นาทีพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันเด้อค่ะ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ สุกแล้วค่ะพี่น้อง มากินนำยายเด้อบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง เฮาก็สิกินกับซอสพี่น้อง ซอสพริก ซอสมะเขือเทศค่ะพี่น้อง มีสองซอส กินเล่นค่ะพี่น้อง เป็นอาหารว่าง นี่ค่ะพี่น้อง มากินนำยายเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ชีสยืดๆ พี่น้อง <laughs> อร่อย กินนำยายเรเด้อค่ะ ลูกหลานเอฟซีเบิดสู่คู่สู่คน เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง เด้อ มากินนำยายเด้อค่ะ บัดนี้ คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง อย่าข้ามโฆษณายายเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ